ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
ฝ่าคลื่นธารา อนุทิน นำทัพบุกหาดใหญ่ เดิมพันผู้นำพลิกวิกฤตด้ามขวานหรือแค่ไฟไหม้ฟาง เจาะลึกเบื้องหลังปฏิบัติการเหินฟ้าท้าเจ็ตสกี เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา สำหรับคนทั่วไป มันอาจจะเป็นแค่เสียงดนตรีกล่อมให้นอนหลับฝันดี แต่สำหรับพี่น้องชาวใต้พี่น้องคนคอน และโดยเฉพาะพี่น้องชาวหาดใหญ่ในเวลานี้ เสียงฝนคือเสียงสัญญาณเตือนภัยที่กรีดแทงหัวใจเหลือเกินครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับผมลุงเชาณเมืองคอนคนเดิม ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาทาง Talk Podcast Thailand พื้นที่ที่ลุงจะนำเอาเรื่องยากๆมาย่อยให้ง่าย เรื่องที่ดูไกลตัวมาพูดให้เห็นภาพ เหมือนเรามานั่งล้อมวงจิบน้ำชาสนทนาประสาคนกันเอง วันนี้ลุงไม่ได้มาพูดเรื่องไกลตัวเลยครับ แต่เป็นเรื่องที่ใกล้ใจคนไทยทุกคน เมื่อด้ามขวานทองของเรากำลังถูกธรรมชาติทดสอบครั้งใหญ่ และในขณะเดียวกันก็เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันของผู้นำประเทศ ภาพข่าวที่ปรากฏในวันนี้คือการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ที่ตัดสินใจบินด่วนลงพื้นที่สงขลา แต่เดี๋ยวก่อนครับ การไปครั้งนี้มันมีนัยยะซ่อนอยู่มากกว่าแค่การไปเยี่ยมเยียน ทำไมต้องเป็น ซี หนึ่งสามศูนย์ ทำไมต้องขนเจ็ตสกีไปเอง และทำไมต้องเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วันนี้ลุงเชาจะพาไปแกะรอยเจาะลึกและวิเคราะห์ให้เห็นเนื้อในกันแบบช้าๆช้าๆครับ ก่อนจะไปถึงบทวิเคราะห์ ลุงขอเล่าภาพเหตุการณ์ให้ลูกหลานที่อาจจะยังไม่ได้ตามข่าวฟังให้เห็นภาพตรงกันก่อนครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครั้งนี้ถือว่าหนักหนาสาหัส มวลน้ำมหาศาลไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจและบ้านเรือนพี่น้องประชาชน การช่วยเหลือปกตินั้นแทบจะเข้าถึงยากลำบาก และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการในเช้าวันนี้ครับ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล พร้อมด้วยคณะทำงานชุดใหญ่ที่คัดสรรมาแล้วว่าเป็นมือทำงานทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา หรืออว คุณไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายก และที่ขาดไม่ได้คือพ่อบ้านใหญ่แห่งคลองหลอด ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย อนุสิทธิ์สัมพันธรัตน์ คณะนี้ไม่ได้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสวยหรูไปนะครับ แต่ท่านเลือกใช้นกยักษ์ของกองทัพอากาศ นั่นคือเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งสามศูนย์ และสิ่งที่บรรทุกไปไม่ใช่แค่ผู้คน แต่ในท้องของนกยักษ์ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยเจ็ตสกีพร้อมคนขับผู้เชี่ยวชาญ และเสบียงอาหารเต็มลำบิน บินตรงจากดอนเมืองมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ กำหนดการของท่านนายกแน่นเอียดครับ ทันทีที่แตะพื้นท่านจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อไปยังมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เพื่อประชุมด่วนบัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเอง จากนั้นจะไปเยี่ยมโรงครัวพระราชทานให้กำลังใจคนทำอาหาร ก่อนจะเดินทางด้วยรถยนต์ฝ่ากระแสน้ำไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือมอ และลงพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ฟังดูเหมือนกำหนดการปกติใช่ไหมครับ แต่สำหรับลุงเชา ลุงเห็นอะไรที่มากกว่านั้น ตามลุงมาครับ ลุงจะชี้ให้ดู ประเด็นแรกที่ลุงอยากชวนคิด คือเรื่องยุทธวิถีของผู้นำหรือ tactical leadership ครับ การเลือกใช้เครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ขนเจ็ตสกีลงไป นี่ไม่ใช่การทำคอนเทนต์ถ่ายรูปสวยๆนะครับ แต่มันคือการแก้โจทย์ปัญหาหน้างานที่เฉียบคม พี่น้องลองนึกภาพตามลุงนะ หาดใหญ่เป็นเมืองที่มีตรอกซอกซอยเยอะ เวลาน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยว เรือท้องแบนขนาดใหญ่เข้าลำบาก เข้าช้าและอาจต้านกระแสน้ำไม่ไหว แต่เจ็ตสกีคือม้าเร็วทางน้ำที่คล่องตัวที่สุดในการเข้าไปลากจูง หรือส่งเสบียงในจุดที่ลึกที่สุด นี่แสดงให้เห็นว่าทีมงานของท่านนายกทำการบ้านมาดี หรืออาจจะได้รับรายงานที่ตรงเป้าว่าหน้างานขาดอะไร ผู้นำที่รู้ว่าลูกน้องขาดเครื่องมืออะไร แล้วขนไปให้ถึงมือ นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการเห็นครับ ประเด็นที่สอง ทำไมต้องหิ้วรัฐมนตรีอวไปด้วย หลายคนสงสัยน้ำท่วมเกี่ยวอะไรกับกระทรวงอุดมศึกษา เกี่ยวเต็มๆครับ เพราะฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่สุดในหาดใหญ่ คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่นี่ไม่ได้มีแค่นักศึกษา แต่มีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ที่เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีอาคารสถานที่ที่สูงและกว้างขวาง เหมาะแก่การเป็นศูนย์พักพิง การที่นายกพาเจ้ากระทรวงอวไปด้วย คือการไปการันตีว่ามอ จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรเต็มที่ในการดูแลพี่น้องประชาชน เป็นการใช้องค์ความรู้และทรัพยากรของมหาวิทยาลัย มาช่วยกู้วิกฤตสังคม นี่คือการบริหารจัดการทรัพยากรที่ชาญฉลาดครับ ประเด็นที่สาม เศรษฐกิจปากท้องและความเชื่อมั่น พี่น้องครับ หาดใหญ่ไม่ใช่แค่อำเภอหนึ่งในสงขลา แต่หาดใหญ่คือหัวใจเศรษฐกิจของภาคใต้ตอนล่าง เงินหมุนเวียนวันละหลายร้อยหลายพันล้าน การที่น้ำท่วมหาดใหญ่มันเหมือนเส้นเลือดใหญ่ตีบตัน การท่องเที่ยวชะงัก ยางพาราขนส่งไม่ได้ ร้านค้าปิดตาย การที่ผู้นำสูงสุดลงไปบัญชาการที่มทบสี่สิบสองด้วยตัวเอง มันส่งสัญญาณไปยังนักลงทุนและพ่อค้าแม่ขายว่า รัฐบาลไม่ทิ้ง รัฐบาลเอาจริง ความเชื่อมั่นตรงนี้สำคัญมากครับ พอน้ำลดการฟื้นตัวจะเร็วหรือช้า อยู่ที่ความมั่นใจที่สร้างไว้ในวันนี้แหละครับ และสุดท้ายในมิติทางการเมือง เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาคใต้คือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ การที่นายกอนุทิน ซึ่งมีบุคลิกถึงลูกถึงคน กล้าลุยโคลนลุยน้ำ มันเป็นการซื้อใจคนใต้ได้ดีนักแล คนใต้รักใครรักจริง เกลียดใครเกลียดจริง ถ้าผู้นำแสดงความจริงใจ ไม่ใช่แค่สร้างภาพ คะแนนเสียงและความศรัทธาจะตามมาเองโดยไม่ต้องซื้อหา แต่นอกเหนือจากการเมืองและเศรษฐกิจแล้ว สิ่งที่ลุงเชาเห็นแล้วน้ำตาซึม คือภาพของคนหลังงานครับ นายกไปเยี่ยมโรงครัวพระราชทานและครัวสนาม พี่น้องครับ ในยามวิกฤต ข้าวกล่องหนึ่งกล่องมันมีค่ามากกว่าทองคำ คนปรุงอาหาร เจ้าหน้าที่กู้ภัย ทหารเกณฑ์ตัวเล็กๆที่แบกสกอบทราย พวกเขาคือฮีโร่ตัวจริงที่ปิดทองหลังพระ วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปแค่ไหน เรามีเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ เรามีเจ็ตสกีความเร็วสูง แต่สุดท้ายสิ่งที่พาเราผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ คือน้ำใจและความสามัคคีของคนในชาติครับ ลุงอยากฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ ภัยธรรมชาติเราห้ามไม่ได้ แต่ภัยจากการบริหารจัดการเราป้องกันได้ วันนี้เห็นท่านนายกลงมาลุงก็อุ่นใจ แต่อยากฝากท่านว่า อย่ามาแค่ตอนน้ำขึ้นแล้วหายไปตอนน้ำลดนะครับ แผนฟื้นฟู แผนป้องกันระยะยาว คือการบ้านข้อใหญ่ที่รอท่านอยู่ ยามนาทีตีท่วมทะลักถิ่น น้ำตารินท่วมใจไทยทั้งผอง เห็นผู้นำย่ำโคลนมาเยี่ยมมอง หวังประคองพี่น้องให้พ้นภัย แต่น้ำลดต่ออย่าผุดให้เห็นต่าง ขอให้สร้างทางแก้ที่ยั่งยืนใส เจ็ตสกีที่แล่นรุดต้องเร่งไว พาคนไทยให้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ครับพี่น้องครับ การเดินทางลงพื้นที่ของท่านนายกอนุทินในวันนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภารกิจกู้ภัยและฟื้นฟู ลุงเชาและรายการเจาะประเด็นร้อนจะเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดไม่ปล่อยผ่านแน่นอน สำหรับพี่น้องผู้ฟังทางบ้านที่อยู่ไกลออกไป หากท่านพอมีกำลังทรัพย์หรือสิ่งของ ช่องทางบริจาคต่างๆเปิดรับอยู่มากมาย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ และชาวใต้ของเราให้ผ่านพ้นคืนวันอันหนาวเหน็บนี้ไปให้ได้ วันนี้ลุงเชาเชื่อว่าการวิเคราะห์ของเรา คงทำให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพที่ลึกและกว้างกว่าแค่ข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ เพราะเรื่องบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องของปากท้องและอนาคตของพวกเราทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแรง ในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึกพูดให้ชัด ฟังแล้วคิด
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย